อันนี้ก็จะเป็นป่าที่เราจะเข้าไปซอมักก่อนเนาะทุกคนซึ่งมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อยู่ในมันตึกแฮน อันนี้ก็จะเป็นผลที่ได้ นี่ งาม มันก็จะตกเป็นแบบนี้เนาะส่วนบนเลย แล้วเราก็จะเก็บไป ทีละหน่วยทีละหน่วย อืมสีสันของมันก็จะเป็น ประมาณนี้เนาะ อืมเดี๋ยว สบายดีสบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเบซอซี Channel มื้อนี้ซอกะมาเปิดคลิปอยู่ป่าเนาะทุกคนเนื้อจากที่ซอนั้นบ่ได้มาเปิดคลิปไปอัน ประมาณเดือนไปเนาะซึ่งมื้อนี้ก็ จะมา เปิดคลิปอยู่ ป่านะคะทุกคน ซึ่งมื้อนี้ก็ไปเก็บ มาก่อนกันเนาะทุกคนซึ่ง หลายคนจะเอิ้นแนวใดก็บ่ฮู้เนาะแต่ ซองก็จะเอิ้นว่ามากอดเนาะซึ่งเฮาก็มาเป็นประมาณ สี่คนเนาะแต่ว่าเพิ่นเขาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะนำไปเนาะเดี๋ยวจะ ถ่ายวิวอัน ระหว่างทางให้เบิ่งเนาะว่ามันจะเป็นแนวใดเนาะ อันตอนนี้ก็คือเข้าป่ามาที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เพิ่นก็ ไปก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนไป เก็บนำกันเลยเนาะซึ่งมากอดอันนี้ก็จะอ่อนในอัน เดือ ในยามเกี่ยวข้าวประมาณนี้เนาะทุกคนซึ่งเราก็จะ กินในที่อันเวลาที่จะหนักหนาวเนาะ ซึ่งตอนเช้าขอนัดหนาวเราก็จะเอามาก่อนอันนั้นไปกิน เลยเนาะ ซึ่ง เราก็จะต้องไถไปทางนี้เนาะเนื้อจากว่าแสงแดดมันถือกันเลยมันจะ บ่ค่อยแจ้งปานใดเนาะ นี่เพิ่นกลับไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำไปนำเข้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นป่าที่เราจะเข้าไปซอ มักก่อนเนาะทุกคนซึ่งมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อยู่ในมันตึกแฮน เจ้ามาเฮ็ดหยังหืมโอ้มามา มาเลย มาแม่เจ้านี่ อันนี้ก็จะเป็นหมาที่สองเอามาเลี้ยเนาะคนเนาะทุกคน มาแม่เจ้านี่ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> หมาที่สองเอามาเลี้ยจากพี่น้องเนาะทุกคน ซึ่งมันก็จะไปจะนำไปกับสองตลอดเลย เวลาสองไปใส่เนาะ มันก็จะมานำตลอดเลยนะคะ ไปก่อนไปก่อน อินี่เบิร์นมัน อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์จีนเนาะ ซึ่งจะเป็นหมาของพวกจีนที่เขามาเฮ็ดเวียกอยู่บ้านนะคะ แล้วก็เขาเจ้าจะบ่เอาไปเลี้ยงนำเลยกะซอก็จะขอเรียบเนาะอืมเส้นทาง เส้นทางก็โคตรเลย ยามใดสิไปฮอดก็บ่ฮู้นี่ อุ้ย สุดชีวิตมาก เส้นทางสุดชีวิตมากเลย อุ้ย จะไปรอบ่เฮาอุ๊ยซึ่งตอนนี้เฮาก็ยังเดินทางอยู่คือเก่าเนาะ เนื้อจะว่าบ่ฮู้ว่าอันโตโตไม้อันกดมากก็มันจะมีอยู่ไสเนาะ ซึ่งเฮาก็บ่ฮู้อยู่แล้วว่ามันจะมันมีอยู่ไสเนาะ แต่เฮาก็มารอเซาะไปทั่วเบิ่นเนาะ เพราะว่ามันก็ มีอยู่แล้วเพราะว่าปกติทุกปีเนาะเขาเจ้าก็ จะเก็บกินประมาณนี้นะ เลย ปีนี้ก็คือมารอเก็บเบิ่นเนาะเพราะว่าคนชาวบ้านก็มี คนบักกลุ่มเนาะเขาเจ้าก็ เก็บมาเก็บกลับมาหลายเติมเนาะ ก็เลยซอไปทั่วๆเบิ่นเนาะ นี่เขาเจ้าไปก่อนแล้วนะคะ ซึ่งระบาดทางก็ เจอดอกอัน ดอกหยังบ่ฮู้เนาะ อันคนสภาวะอาคาจะเอิ้นว่าอัน ดอกคมเนาะ ซึ่งมันก็จะคมๆอยู่เนาะทุกคน ดอกอันนี้ก็จะสามารถกินได้ <laughs> ผู้สาวบ่อยากเข้าก้อนนำว่าซั่น ผู้สาว เด็ดหน่อย <laughs> มาเฮ็ดหยังสุเจ้า มาเลาะเซาะมาโกทั่วๆไปเนาะ อากุยเจ้าเลยเลยอาบุบุยาว อืม ไหนมาหัว หน่อยเห็นเลยนะคะ
โอ้
ตัวเลยอะปงอ่ะดู
โลกะปงอะ
โอ้ยงาบุตู้มาเลย ตู้มาเลย <laughs> ฮะเชดเชดเตงอ่ะ ตัวมึงอ่ะ อืม อืม
อ่ะมาเต้า
บ่มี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 จัก จัดหน่อยบ่มีจัดหน่อย เบิร์นเบิร์นเบิร์นนะคะเบิร์นนะคะก็จะ เป็นแนวนี้
เต้า มอละเต้ มอ มาจมบ่ละยอ
对。
아니 마가 미안해.
我你妈个怎么这个忙？
งาบุงาบุงานึงยือโอมาโอยะ
nó muốn gọi thì có ngăn.
อืมบ่มันก็จะเป็นแกนแบบนี้นะคะ
Mò là mình mình mua là mua là gà mình rồi. Anh nó hơi bố nó mà cao lại. Bố là phong mình dám mình rồi. Ừ. Nó gì nãy mà nghe rồi nó sống vậy.
เฮาก็จะเริ่มเก็บเป็นขบวนการแล้วเนาะ แต่มันก็บ่ฮู้ว่าจะได้บ่ซึ่งตอนนี้ก็ได้แต่ห้าหน่วย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเปลือกขอนมันเนาะทุกคน ซึ่ง หมากขอนมันก็จะอยู่ในจะอยู่ข้างในพุ่นเนาะ ซึ่งมันจะหน่อยแฮนเลยทุกคน เฮาก็จะไปจะลองไปเบิ่น ตัวอื่นก่อนเนาะ เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีเลย ซึ่งบ่ฮู้ว่าตอนเช้านี้คนชาวบ้านเขามาเก็บแล้วบ่เนาะ มันจะมีอันห้อยตีห้อยมือเนาะ ซึ่งคล้ายๆคือว่ามีคนมา มาอยู่แล้วเนาะ คล้ายๆคือว่ามีคนมาเก็บอยู่นี่แล้วก็เลยเฮาก็ ไป บ่อื่นตืมเนาะ เดี๋ยวก็ จะไปตองเลยเนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเปลือกขอนมันเนาะทุกคน อันนี้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น หมากกอนแกนธรรมดาเนาะ ซึ่งมันก็จะ บ่น้อยหลายแล้วก็บ่ใหญ่หลายประมาณนี้เนาะทุกคน แต่มันจะ บ่เห็นมีหมากขอนมันเลยเนาะ ซึ่งบ่ฮู้ว่าเขาเจ้ามาเก็บแล้วบ่ นี่อยู่นี่มีเนาะ แต่มันคือจะน้อยเห็นเลย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่เบิ่ง เบิ่งไกลๆ เดี๋ยวเราก็จะ ลุงไปเก็บเบิ่งเนาะว่า จะได้บ่ นะคะซึ่ง เบิ่นน่าจะบ่มีเนาะทุกคน นี่เบิ่นเบิ่นให้เบิ่น ต้องระมัดระวังในกับเก็บเนาะซึ่งมันจะอยู่ในพุ่น เห็นบ่ นี่เห็นบ่ทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่นเนาะ อันนี้แต่ละคนกะก้มหน้ากดหลัง พากันลุง มากอดเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นหน่วยของมันเนาะเดี๋ยวก็จะจึงเห็นว่า
哎，这多牛，你那个看你们咋个跑？你看到我没？
อืม ข้างในของมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มันสามารถกินได้ทันทีเลยทุกคน บ่ต้มบ่ควร บ่เฮ็ดหยังก็กินได้เนาะ คันมันโลกมาแล้วก็ คันมันจะออกข้างในมันจะออกเป็นหมาดแล้วก็สามารถกินได้ทันทีเลยนะคะ จะทาขอเขากินเนาะ <laughs> ซึ่งปกติมันก็คือบ่ฮู้จะเก็บแนวใดเนาะทุกคน บ่ฮู้ว่าจะต้องเอาหยังเก็บเนาะเขาเจ้าจะ เก็บ จะใช้อุปกรณ์เป็นไม้ในการเก็บนะ อืม แต่สำหรับโซนนี้จะเก็บแล้วก็กินหมดเลย
이건 말까?
อันนี้ก็จะเป็นแกนที่มันก็ กำลังพอดีงามเนาะ ก็มี เห็นแล้วเนาะกดหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็คือเริ่มเก็บแล้วเนาะ ส่วนแต่ละคนก็พากันเก็บนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนอันนี้ก็จะคือพอดีกินได้เนาะมันจะบ่หน่อยคือกดที่เมื่อกี้เนาะทุกคน กะขอ เก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนกลับไปนี่จะมาลงให้ทุกคน ได้เบิ่งเนาะว่าจะเป็นประมาณใดนี่ นี่ งาม มันก็จะตกเป็นแบบนี้เนาะส่วนเบิ่นเลย ส่วนเราก็จะเก็บไป ทีละหน่วยทีละหน่วยเนาะ นี่ เห็นบ่ อืม อุ้ยลงไปแล้ว เก็บไปทีละเม็ดทีละเม็ด อันนี้ก็จะเป็นแกคอนมันเนาะ เดี๋ยว จะ เก็บบนอุ้ย ต้องระมัดระวังในกับเก็บ ลองฟัดดูเนาะ อืมก็คือ อันนี้ก็จะเป็นผลที่ได้ในการเอาไม้ตัวนี้ฟัดเนาะ ซึ่งมันจะมีมันก็มีหลายอยู่เนาะเดี๋ยวจะลองเก็บเป็นทีละเม็ดทีละเม็ดเบิ่งอืม
我觉得三年有。有个妈妈跟你
มันก็ได้หลายอยู่นะคะ
嗯，这个是
อืม
知道。
<laughs> โยเมียกาโยเมียโยเมียโยเมียอุ้ยตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวจะลองกินอันมาดใหญ่อันนี้เบิร์นเนาะนี่มันก็ใหญ่ประมาณนี้เนาะอืมสีสันของมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอืมเดี๋ยวอืมอันนี้ก็พอได้อยู่เนาะมันก็จะเต็มปัดเตคำตัวนี้ก็คือขอเวลาจะไปเก็บก่อนเนาะเดี๋ยวไปห้องเฮือแล้วแล้วก็จะเฉลยให้ทุกคนได้เบิ่งเลยว่าได้ประมาณใดเนาะได้เท่าใดตอนนี้ก็คือตับผ้ามาที่เฮือเฮียบห้อยแล้วเนาะทุกคนซึ่งซองก็กลับมาห้องเฮือแล้วเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็จะมาลุ้นนำกันเลยว่าได้เท่าใดเนาะก็ได้ก็ได้เติบอยู่เนาะทุกคน อันนี้ก็จะขัวกินจะเฮ็ดกินจะต้มกินอีหยังประมาณนี้เนาะคือมันก็แซ่บแฮนเลยนี่เป็นตะกี้บ่คลิปนี้ซอกับขอลาไปก่อนเด้อทุกคนก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซอเด้อบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่